ฮะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว เมาส์กู โอเค อ่ะฮะ สวัสดีทุกคน ผมเดเร็ก ชายผู้ติดอยู่บนแพ กับ เพื่อนบ้านที่แสนดี วันนี้เราจะมาผจญภัยกันบนแพ ซึ่ง ก็ เขาบอกกันอย่างเลยว่า เขาบอกก่อนอย่างเลยว่า เขาบอกก่อนว่าผมเล่นในโหมด easy เพราะงั้นทุกอย่างมันก็จะ ค่อนข้างจะ easy นั่นแหละ ขั้นแรกของเกมนี้ไม่ใช่สิ ขั้นแรกของการเอาชีวิตรอดบนแพนี้ก็คือการเกี่ยวทุกอย่างมา เพื่อใช้สร้าง บางอย่าง และ เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อไป เข้าใจง่ายดีนะใช่ไหม ปัญหาก็ หลายอย่างเลยก็คือกูจะ แหมเซนหนึ่งก็เอา ปัญหา ทั้งหมดที่เราจะต้องเผชิญก็คือเราเกี่ยวไม่โดน ทุกอย่างก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกคนก็ อดใจรอนิดนึง นะครับ <laughs> ทวนอีกครั้งผมคือเดเร็กนะ จำไว้ด้วย เพราะเดี๋ยวกูลืม คิดชื่อมานานละ เกมนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่ใช่สิ ชีวิตบนแพไม่มีอะไรมาก เราก็เกี่ยวของไปเรื่อยๆ หยิบมาครับ เอาชีวิตให้รอด แต่ดีหน่อยที่ เรามั่นใจว่าโลกที่เราอยู่นี่น่าจะเป็นโหมดแบบ easy ก็น่าจะแบบว่า นั่นแหละ ก็น่าจะค่อนข้างจะ easy นะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้อง craft spear หรือหอกเอาไว้ทิ่มแทงเพื่อนบ้านที่แสนดีของเรา จากประสบการณ์ที่ผมไม่เคยมีหรอกจริงๆละ มันจะคอยแทะแพเราแน่นอน จาก เขาเรียกว่าอะไร สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของผมนั่นเอง นั่นแหละคือสิ่งที่ผมมั่นใจ แต่ก็มีหลายสิ่งที่ผมไม่มั่นใจก็คือผมอัดแล้วหรือยัง และมีอะไรเป็นปัญหาไหม ไมค์เมยหรือ เสียงผมตอนนี้หรืออะไรต่างๆนานาผมไม่มั่นใจเลยว่ะ ข้างหน้าเป็นเกาะ โอ้ ข้างหน้าเป็นเกาะแล้วทุกคน เดเร็กกำลังจะไปที่เกาะนั่นอย่างช้าช้า เพราะว่าเดเร็ก <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนนี้ เราจะค่อยๆสอนทุกคน การเอาตัวรอดนะ เข้าใจไหม และไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมพูดกลับไปกลับมา เพราะว่าเนื้อเรื่องเราคิดสดแน่นอน ไม่มีสคริปต์ก่อนหน้ายกเว้นชื่อที่กูคิดมาชาติกว่าก็คือเดเร็กนี่แหละ ไงหมด easy มันบอกว่า <laughs> อาหารลดช้าไงวะ มันก็ปกติป่ะวะเหี้ย ชิบหายแล้วเดเร็กมึงตายแน่ และ ทุกๆครั้งที่มีเสียงแปลกๆขึ้นมาอาจจะเป็นโทนเสียงเดียวกันแต่พูด ต่างออกไปนั่นก็คือเสียงในหัวของผมเอง ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะเป็นแบบนี้แหละนะสิ่งที่พูดนอกเหนือจากการเอาชีวิตรอดบนแพแล้วก็ อะไรต่างๆนานานั้นก็คือ เป็นเสียงในหัวผมเอง ต่อไปเราต้องครับก็คือ building hammer บอกตรงนะกูหลอนเสียงเวลาเสียงคลาฟกับเสียง เพื่อนบ้านในแสนดีพยายามจะแทะ แพกูมากๆเลย เอ้า เดเล็กมึงเอื้อมมือหน่อยสิเออ หามือ ยกขึ้นมานั่นแหละ ต่อไปที่เราต้องคราฟก็คือ search research table มันจะช่วยให้เราเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ เร็วมากขึ้นนั่นเอง โอ้ใหญ่จังเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่สิ่งที่จะต้องเรียนรู้ลงไปแปะกับหน้าสมุดเลย research ให้หมด ตกใจนิดนึง แต่เดเร็กทำได้ เดเร็กเก่งอยู่แล้ว พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ เดเร็ก แพร่มเฮียอะไรครับเนี่ย เอาละ จะถึงเกาะแล้ว เดเร็ก นายจะต้อง เสียงที่ผมมึงออกมาบ่อยจังนะ โอเคทุกคน ผมจะถึงเกาะแล้ว เดี๋ยวผมจะต้อง รีบลงไปแล้วก็รูทของให้เร็วที่สุด แต่ก่อนอื่นผมจะต้องมี อยากได้ขวานจังเลย แหมพลาดหมดเลยเว้ย เดเร็ก สู้ๆลูก โอเค แจ่มมากเดเร็ก เออไม่ช่องแม่งกับไม้เฮียนั่นน่ะ หิน โอ้โห เหมือนเป็นใจให้กูจังเลย ขาดไม้จ้า แม่งเอ้ย เดเร็ก มึงแม่นๆหน่อยสิ ขาดไม้3เร็วเข้า เฮ้ย มันรอกูเอาอยู่ตรงนั้น ขายอันนึง เอาจริงเหรอ ขาดอันนึง ไม่นะเดเร็ก เวนเอ้ย ไปหาไม้มาเดเร็ก เดเร็กจะต้องทำขวานเพื่อตัดไม้พวกนี้ Yellow flower เดเร็กแน่นไม่ชอบดอกไม้ เดเร็กชอบที่จะหาไม้มากกว่า ไม้แค่1ชิ้นเนี่ย เสียดายจังเลย แต่ก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเดเร็กเจอแล้ว <laughs> กูถูกทำไมสำเนียงมึงเปลี่ยนวะ ทำไมสำเนียงการพูดมึงเปลี่ยนวะ กูงงว่ะเดเร็ก เป็นสตรีนที่อะไรมึงเนี่ย เอาไม้ชิ้นนั้นมาเดเร็ก ตรงนี้ก็มี เราได้ขวานละ และ นี่คือการขุดหินของเรา ขุดยังไงวะ โอเค ไม่ได้วะทำไงวะ ช่างแม่งงั้นกูตัดไม้ดีกว่า ไม่ได้วะ ไม่ตายเถอะ แล้ว กูจะขึ้นยังไงเนี่ย ฮึบ เสียงมันไล่หลังมาแปลว่ามันจะต้องแดกตีนกูแน่เลยเมื่อกี้ โอเคผมขึ้นมาบนเกาะแล้วผมคือเดเร็กคนเดิมนั่นเองเสียงต่างๆนานาที่พูดเมื่อกี้คุณ ทำไมไม่ได้ยินแล้วกัน อย่างแรกเลยคือเราต้องตัดไม้นะครับ <laughs> เปิดคลิปมาได้5 นาทีเองมั้งสำเนียงมึงเปลี่ยนทุกอันเลยเอาไปสำเนียงกูนี่แหละ ตัดไม้ก่อนนะจ๊ะ ขึ้นไปสิเดเร็ก นี่คือน่าจะเป็นต้นมะม่วงใช่ไหม แม่ เฮ้ยแตงโม โอเค ข้างบน เฮ้ยมีกล่องตรงนั้นด้วยให้ตายเถอะโชคดีจังเลย พายเปิลหรือสับปะรดนั่นเอง ของดีของเด็ดจากป่า ชึบ โอเคของยังไม่เต็มกด Q เพื่อรูท แล้วก็หมดละ แค่นี้อะ ดอกไม้นี่เรายังไม่เอาดีกว่าฮึบ ตายไหมเนี่ย แหม เกือบไม่รอด จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งตรงนี้โอเค ต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวเนี่ยทำให้เราได้ ค่าอาหารนิดหน่อยแต่ว่าจะได้น้ำมหาศาลเลย มึงขึ้นไปสิเดเล็กมึงทำได้อยู่แล้วเออดีมาก เฮ้ยเสียงอะไรแปลกๆไอ้ โอ้โหไอ้ชิบหายเอ้ย เผลอไม่ได้เลย เพื่อนบ้านที่แสนดีกับไม่แสนดีกับกูซะละ โอเค โอเคเกาะก็น่าจะประมาณนี้ เราไปกันต่อดีกว่า research ไป research ที่อะไรบ้าง หมดแล้วใช่ไหม โอเคหมดแล้ว อ๋อทำไม่ได้เว้ยติด ต่อไปเราจะต้องคราฟสิ่งที่ทำให้เราออกจากจุดนี้ได้ก็คือ ไม้พายนั่นเองขาดเชือก2โอเค ไป จ้วงเข้าไป ชึบ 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 โอเค ค่อยๆเลาะตามแนวฝั่งไป เพราะว่า คลื่นมันซัดมาทางเนี้ย เฮ้ โอ้เราตามกระแสคลื่นแล้ว ลาก่อนเจ้าฉลามโง่ ลาก่อนเจ้าฉลามโง่ เอาละ อ่ะดิ ไม่เอาไปหมดเลยเหรอ ไม่เป็นไร ต่อไปเราก็จะต้องเก็บ พลาสติกเพิ่มเพราะว่าเราจะต้องทำแพให้เพิ่มกว่านี้เราเสียเหลี่ยมเจ้า ฉลามบ้านั่นไปละ ไม่ให้ตายเถอะ ห้า เก็บมาสิโอเค ไปต่อ ใกล้จะมืดละ เราคราฟอะไรได้มั่งวะ ดูสิ research อะไรแล้วมั่งโอ้นี่ไงต้อง learn ด้วยโอเค เยี่ยมเลย เฮ้ย เกือบพลาดไปแล้วกู ต่อเติมหน่อย โอเค แล้วก่อนเจ้าเกราะ ขอบคุณมากสำหรับ วัตถุดิบต่างๆนะจ๊ะ ไปกันต่อเลยผมเห็นหีบข้างหน้านั่นเราต้องจัดการหีบนั้นแล้วก็ ไปกันต่อนั่นแหละ ขออภัยจริงที่ตอนกลางคืนมันมืดมากกูก็มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเหมือนกัน ทำใจซะเพิ่มแสงเอาเองแล้วกัน โอเค ตะปู ไหนขาดทรายฮะ โอเค เอาละ เราต้องคราฟ เราต้องทำ อันนี้ขึ้นมา ใช้เชือกเยอะจังวะ มันคือที่ดักขยะ มันจะช่วยให้เรา แบบว่าได้ขยะ ข้างหน้าเป็นเกาะอีกแล้ว สุดยอดมาก เดเร็กนะนี่มันเป็นผู้โชคดีจริงๆ เอาจริงๆ ถ้าโชคดีจริงมึงคงไม่ต้องมาติดแพเหี้ยเนี่ยนะ ชึบ โอเค ครับกล่อง การพลาสติก เฮ้ยได้พลาสติก เอาละ ตรงหน้าเข้าฝั่งกัน เหมือนคลื่นจะไม่เป็นใจ ไม่เป็นไรกูพายได้ ไปเลยเดเล็ก มันทำได้อยู่แล้วพวก จริงๆแล้วเสียงที่ เป็นเสียงเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าพูดกลับไปกลับมาเป็นเพราะว่าเดเร็กนั้นเหงามาก เพราะต้องติดแพอยู่ตัวคนเดียว มันเปล่าเปลี่ยวหัวใจก็เลย ต้องนั่นอะไรอะ ไม่แปลกจังเลยไม่เคยเห็นมาก่อน ใช่หินธรรมดาป่ะ โอเคหินธรรมดาก็ได้ พาไปติดหลังเกาะเดเร็ก นายจะได้ไม่ต้องแบบว่ากลัวแพลอยไปไง ให้มันติดโขดหินไว้ พยายามเข้าเดเร็ก มึงทำได้อยู่แล้ว ถ้ามึงทำไม่ได้มึงก็ตายแค่นั้นนะ เอาเลยเดเร็ก ตรงนั้น เกย ฮึบ ชิบหายละ เชี่ยละ เดเร็ก เชี่ยละ แป๊บนึง เดเร็ก พยายามเข้า ไม่พายด้วย มึงอย่าเพิ่งพังก่อนกูนะ เดียว นิดเดียว ไอเวนเลย What the fuck มึงเก่งจังวะฉลาม กูยังทำไม่ได้เลย ผมอยากขึ้นเกาะจังเลยแต่ เรามีอะไรที่ช่วยให้เราได้ไหมเนี่ย สมอ ไม่ได้หรอ มันไม่คุ้มอ่ะ ขาดลิฟต์ เราทำไม้ไผ่กันได้ไหม ได้อยู่แต่โคตรเปลืองของเลยว่ะ เราลองพายไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะแล้วก็ ติดอะไรสักอย่างก็ได้ แล้วเข้าเดเร็กพยายามเข้า โอเค หลังเกาะน่าจะพายได้ง่ายกว่าเดิม อยากขึ้นเกาะนี้จังแล้วเด็กพยายามเข้า เสียงอะไรกูว่าละ อย่า เอาของกูไปโอ้โหไอเวนะเกือบพัง ผมว่าต้องลาจากเกาะนี้ไปมัน ขึ้นไม่ได้จริงว่ะไม่อยากเสีย วัตถุดิบเพิ่มแล้วไปกันต่อเลยแล้วกัน ตามแนวคลื่นไปเราเสียเวลามากแล้ว คอยตกไปเด็กนายทำได้อยู่แล้ว ต้องมาคอยระวังไอ้ส้นตีนนั่นด้วย ขาดโอเค ผมต้องทำ ใบเรือ เพื่อให้ต่อการ แบบว่าตามลมและคลื่นไป แต่ผมอดสงสัยไม่ได้ก็คือทำไมพวกขยะพวกนี้มันลอยทวนน้ำมาได้วะ เจ๋งเกินไปละ รอก่อนเจ้าเกาะ ไม่ใช่เกาะที่ถูกเลือก กูไม่ได้ถูกเลือกโดยเกาะ แล้วเราต้องจากกันไป ถึงเถอะ เป็นไงล่ะโคตรเก่งเลย เสียงเอียงกะ เอ้า รอก่อนพวก แล้วเจอกัน ไม่ได้หมายถึงเร็วขนาดนี้ หาเอ้ย โอเคเก็บมา มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย โอ้ เฮ้ยข้างหน้ามีลังไม้ถังไม้มา ฮึบ ข้างหน้าอะไรสักอย่าง เราไปดูน่าจะเป็นเกาะนะขอให้เป็นเกาะเถอะโอเค ตรงไปอย่างนี้เลย เฮ้ยอันนั้นด้วยเก็บมาเร็วคลิกเก็บโอเค โอเคเราหาอะไรกินหน่อย แตงโมก็สารอาหารดีเยี่ยมให้ทั้งน้ำให้ทั้งเนี้ย เสียงอะไร มาเร็วจังเลยนะ โอ้เช้าแล้ว เฮ้ยตรงนั้นอะไรเอ่ยช่างแม่งไปทางนั้นก่อนใกล้กว่า ไปเร็ว เร็วเข้า หมดแรงแล้ว โอ้เสียดายถังนั้นจังแต่ว่า มันมีเกาะซ้ายเกาะขวาผมเลือกเกาะซ้ายมันใกล้ๆ ขาดอีก2ขอให้โดน ให้ถึง ให้ได้โอเค ขาดอีกอันนึง ฮึบ ดักไว้เลย โอเค เจ๋งมาก ไป เราก็คราฟอันนี้เลยแล้วก็ โอเค เข้าเกาะไปซะ มึง ใกล้นักนะ ไปไหนแล้ววะ โอเคขอต้านกระแสลมหน่อย มันต้องแทงโดนสิวะมึงบินไปไหนนะเอ้า เพิ่งรู้ว่าฉลามบินได้ด้วย เกาะเล็กๆแต่ว่าก็น่าจะคุ้มที่จะ นั่นดูนะขอซ่อมก่อน โอเค โอ้ เอาเลย แล้วก็ จะปะไว้ จริงมันมีสมอด้วยนะแต่ผมไม่ทำมันเปลืองมากๆ แต่มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับจากประสบการณ์ที่ไม่เคยติดเกาะมาหรอกแล้วก็ไม่รู้ว่ารู้ได้ไงด้วย โอเค ฮึบ รีบๆเลยรีบๆเลยเดเร็ก โอเค มีอะไรให้เก็บบ้างโอเค โอเคอุ๊ย สับปะรดเยอะมาก ไม่รู้ว่าโตได้ไงแต่เยอะมาก ฮึบ โชกสแลม ไม่ฟาดสแลมสแมช โอเค โอเค ยอดเลย ไป ไป เดี๋ยวเอ้ยเปิดได้ ไม่หมุนทางนู้น แล้วกูจะหมุนตามมาทำไมเนี่ยโอเค ติดเกาะซะงั้นกูชิบหายละ ไปกันต่อ โอเค ทางนู้นทางนู้นทางนู้นไปทางนู้นโอเค ถึงจะเปลืองพลาสติกแต่ว่า พื้นที่ใช้สอยก็ คุ้มอยู่ดีอะ ปะการังแล้วก็พืชใต้ทะเล ความสวยงามของมหาสมุทร สุดยอดมาก แปลกจังไปไหนละ กูเห็นนะไอ้สัตว์ อย่าพึ่งโอเคโหเกือบแตกแน่เลยเนี่ย ซ่อมได้ไหม โอเค แม่โชคดีเห็นก่อนไม่งั้นน่ะเสร็จแล้วไปทางนั้น มันมีลังไม้มา และสิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็น่าจะเป็นพวกนี้นะขาดพลาสติก ขาดเชือกโอเค เอาเตาปิ้งย่างก่อน ใช้ไม้เปลืองแต่ว่า ก็ยังดีที่เราได้กินของสุกๆนะ แล้วก็ทำ มันไม่ได้ โอเคมันบด มันย่างมันต้ม ช่างมัน โอเค ไม่ถึงเว้ย ต่อไปก็น่าจะต้องทำกล่องนะ กล่องทำไงวะ เชือกสองอ้าวชิบหายละไปปาหมด เอ๊ะเพิ่งสังเกตว่ามันไปช้าอย่างวะ กูตามลมอยู่ไม่ใช่เหรอ โอเคมะพร้าวของดี เดเร็กนายคิดเหมือนฉันไหมฉันว่าเราต้องจัดการเจ้า บ้านั่นแล้วล่ะ เฮ้ยทาง ซ้ายมีเกาะ เสียงอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นรังหีบไปไหนละ เอ๊ะ หรือมันยังไม่มาวะ อยู่นั่นนะ ทางซ้ายมีแต่ว่าทางขวาเรามีรังสองอันเลยวะ เอียงหน่อย ฮึบ ดีจัง เราต้องจัดการเจ้าฉลามนี่ มันจะชักจะเกินไปละ ป้วนเปี้ยนเราเกินไปละ ฮึบ โอเค ตรงไปที่เกาะนั่น ไปกันเลยรังนั่นช่างหัวแม่ง ทำขวานใหม่น่าจะโอเคนะ ไป ไอ้เวนตะไล โอเค ตรงไปที่เกาะนั่น เฮ้ยหลังสองอันวะ ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงวะไม่ถึงละ เราเคลื่อนที่ช้าแบบนี้ผมว่า ผมน่าจะลงไปสู้กับเจ้าฉลามนั้นได้ฮึบ มันอยู่ไหนแล้ววะ แทงคอหอยไปหนึ่งที อุ้ยตกใจหมดบ้าเอ้ยตัวอะไรเอ่ย จมูกหักไปหนึ่งที ฮึบ ฮึบ โอ้สูสีอยู่สูสีอยู่เดเร็กนายเก่งมาก ขอบใจที่ชมนะเดเร็กอ้าวไอ้ชิ้นนี่หลอนซะแล้วคุยกับตัวเอง หมุนสิลูก โอเค ถึงจะเสียดายลังไม้แต่ บนเกาะน่าจะมีอะไรดี ขอให้มีอะไรดีๆอย่างเช่นอาหารนี่ โอเค เพิ่มมาเยอะเลยฮะ แหมดีจังเกาะไม่มีเหี้ยอะไรเลย ท่านลงไป คิดว่าเก่งก็หลบได้อะ มึงคิดจะมาล่ากูกูต่างหากที่จะล่ามึง เด็กผู้เกรี้ยวกราด เป็นอะไรวะ จริงๆแล้วแผนที่จะมาเกาะโง่นี่เป็นเพียงแผนหลอกตาของเด็กเท่านั้นความจริงแล้วเด็กต้องการจะฆ่าเจ้าฉลามนั่น บรรยายเหี้ยอะไรเนี่ย ไปดิเร็วเข้าจะถึงแล้วเร็วอีกหน่อยนึง เป็นไหนแล้ววะ ไม่แปลกจังเลย มันพยายามจะกินกูมาตั้งแต่เมื่อวานละ ทำไมตอนนี้หายไปล่ะ มันแปลกมาก เด็กๆสงสัยและงุนงง ว่ามึงพูดคนเดียวทำสติเลยนะเอ้ยเจอละ เฮ้ยสัตว์ หลบได้อีกเก่งนักเหรอ มา มึงมามึงมาอยู่ๆกูก็เก่งขึ้นมาเฉยเลยกูงง ปึ๊บ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์นะ น่ากลัวกว่าสัตว์นัก เจ้าโง่ หมายถึงกูเนี่ยโง่ เอาเด้เอาเด้ เข้ามาเข้ามา เอ๊ะทำไมมันไม่ไปเลยวะไอสัตว์กูอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วนะ เข้าไป เร็ว จงยำเกรงในมนุษย์ที่อยู่บนแพซะเถอะไอ้โง่ ด่าคนอื่นโง่กูยังคิดว่าตัวเองบ้าเลยนะ เข้ามาสิไม่โดน ทั้งคู่อะ สูสี สูสีจริงๆ